ท่านผู้ชมครับ บราเก่าเราขอ คือเวลาเห็นเดินตามห้างตามอะไรบางทีเคยเห็นเขาอะไรนะ รับชุดชั้นในเก่าแล้วก็เป็นของสาวๆสุภาพสตรีหรือเปล่า
ค่ะ
แล้วผู้ชายจะได้ไหมเพราะว่าเอาล่ะบางทีของเก่าของไม่ใช้จะทิ้งบางคนก็รู้สึกตะขิดตะขวงใจเนี่ยนะครับเขาก็มีโครงการดีๆ มันต้องกำจัดให้ถูกที่ถูกแบบด้วยท่านผู้ชม เดี๋ยววันพรุ่งนี้ฮะเขาจะมีงานใครสนใจเรื่องพวกนี้ไปได้ด้วยนะครับ ก็บอกว่าพรุ่งนี้จะมีงานโครงการ Wacoal Bra Day บราเก่าเราขอ แล้วก็มีคุณโบกี้ไลออนเนี่ยไปด้วยฮะเพราะฉะนั้นก็บอกว่าอยากชวนทุกคนเลยฮะมาร่วมกันทิ้งบราหรือว่าชุดชั้นในเก่าทั้งผู้ชายผู้หญิงด้วยนะ เอาที่แบบของเสื่อมสภาพแล้วทุกแบรนด์เลย บอกอยากจะทำให้มันถูกที่ แล้วเขาก็จะเอาไปกำจัดโดยการเผาอย่างถูกวิธีครับ เป็น zero waste ก็คือเปลี่ยนขยะให้เป็นศูนย์ ถามว่าเผาได้ยังไงล่ะ ก็จะแปลเปลี่ยนไปเป็นพลังงานเชื้อเพลิงครับ ลดขยะชุมชน ลดโลกร้อน ลดฝุ่น PM 2.5 ด้วย แล้วคุณโบกี้ไลออนเองก็บอกว่าเป็นศิลปินที่หันมาใส่ใจแล้วก็รักสิ่งแวดล้อมอย่างจริงจังด้วยนะครับใครสนใจฮะอยากจะร่วมเปลี่ยนแปลงการสร้างสิ่งแวดล้อมฮะด้วยการบริจาคชุดชั้นในเก่า พรุ่งนี้เขามีงานแถลงข่าวครับ Wacoal Bra Day บราเก่าเราขอปีที่ 12 แล้วก็มีมินิคอนเสิร์ตจากคุณโบกี้ไลออนด้วยนะครับ วันพรุ่งนี้เลย 10 มีนาคมครับ 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาก็คือ 3 โมงเย็นถึง 5 โมงเย็น
ค่ะ
เซ็นเตอร์พอยต์สยามสแควร์นะครับ พื้นที่โซนกิจกรรม P ฝั่งประตูด้านหลังห้าง
ค่ะ
ใครสนใจก็ไปกันได้ เพราะบางทีผมเห็น ดูดีนะฮะมีบริจาคแล้วก็ตั้งถามตัวเองตลอดว่าแล้วผู้ชายได้ไหมวันนี้อ่านข่าวก็โอเคผู้ชายได้ด้วยเหมือนกันนะครับ
ค่ะเอาละค่ะ